สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้า
เทียโพดปุ๊บก็จะเข้ากับมา
เก้าโมงเช้าพร้อมขายจ้ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะจ้า
หาโมง
ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านยายแม็กจ้า หอมบ่จ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะผู้ใดอยากก๋วยเตี๋ยวกับยายแม็กจ้า เก้าโมงเช้า บริเวณ ร้านยายแม็กจ้ะ ยายแม็กจะให้ดูนะคะ นี่เป็นการรีวิวจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุง แล้วยายแม็กก็จะต่อยอด รีวิวกาแฟ ต่อยอดค่ะพี่น้องจ้า สิ่งที่ยายแม็กเฮ็ดยายแม็กจะ ต่อยอด เว้าออกอากาศหลายก็บ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้า พี่น้องคิดเอาเนาะว่ายายแม็กต่อยอดอีหยัง <laughs> ต่อยอดการขายนะคะ นี่ก็จะเป็นมุม รอก๋วยเตี๋ยวมีที่นอนให้ด้วยนะจ๊ะ มีหม่องนอนนั่งเล่นในพร้อมค่ะพี่น้อง โอ้ตะลิ่งปิงยายแม็ก นี่ยายแม็กสิได้มาเก็บตัวโอ้ หลักใหญ่ตะเหิงนี่ โอ้ยพี่น้องจ๋าอยากแล้วมียาแม็กบ่จ้าคุณน่ะ เป็นปุ่มเป็นพ่วงอยู่ ว้าด โอ้ยสะอ่อนหลายค่ะพี่น้องจ๋า อื้อหือ เล็กๆน้อยๆก็ว่ากันไปนะคะ ก็จะเปิดขายตั้งแต่เก้าโมงนะคะ จนฮอดสี่โมงแลงจ้ะพี่น้องจ้า ที่เหลือก็จะไป ตลาดนะคะ ไปซื้อของมาเตรียมไว้ขายมื้ออื่นนะคะ และที่สำคัญ ย่าแม็กก็ทำการ ส่งกาแฟช่วงที่ปิดร้านนะคะ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ หลายๆ ท่านที่เป็นห่วงย่าแม็กเนาะ ว่าทำงานเยอะไปไหม มีเวลาพักผ่อนไหม โดยเฉพาะคุณแม่หวานกับแม่ติ๋วนะจ๊ะ แม่แม่ติ๋วนะจ๊ะ ช่องแม่ติ๋วนะจ๊ะ Channel นะคะ ขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะแม่ หนูไหวนะคะ <laughs> ย่าแม็กจะติดคำว่าหนูเนาะ <laughs> เพราะว่าย่าแม็กอะใส่มาแต่น้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ขอบคุณแม่หวาน ช่องแม่หวานกินง่ายด้วยนะคะ ขอบคุณลูกสาวที่ถามว่า ทำไมแม่ถึงทำงานหนัก แม่ก็อยากบอกลูกว่า แม่ไม่หนักนะคะ ลูกสาวที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ลูกสาวสมฤทัยนะคะ แม่มีอะไรแม่บอกหนู ทำไมแม่ถึงทำเยอะ คำนี้มันทำให้แม่แบบ ปลื้มมากนะคะ ปลื้มใจ ดีใจนะคะที่มี ลูกนะคะ มีครอบครัวที่ ที่เป็นห่วงนะคะ ถ้าไหวทำนะคะ ถ้าไม่ไหวหยุดนะคะย่าแม็กจะเป็นคนไม่ฝืนนะคะ แล้วก็ ขอบคุณไปทั้งน้องเมเมด้วยนะคะ ที่ ที่มองดูภาพแล้วน้องเมเมเคยคอมเมนต์นะคะว่า ทำไม พี่แม็กไม่เปิดร้านขายกาแฟ <laughs> ค่ะ ก็ คอมเมนต์คอมเมนต์ที่น่ารักแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ขอบคุณน้องปลาด้วยนะคะ ช่องปลาค่ะ ก็พูดถึงกันตลอดนะคะ แค่เอ่ยถึงก็มีความรู้สึกดีมากๆนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ คนที่ขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ อาติ่ง อาติ่งก็เป็นญาติเป็นญาติกันนะคะ เป็นญาติกันกับอ่าย่าแม็ก เรา มีความรู้สึกเหมือนกัน นิสัยคล้ายกัน มาอยู่ด้วยกันก็ไม่มีคำว่าใครทำอะไร ทุกคนล้วนแล้วแต่รู้จักหน้าที่ของตัวเองนะคะ บ่ได้บอกกันเลยค่ะ ตื่นเช้ามาทำงานนำกันบ่ได้บอกกัน แล้วก็ลูกสะใภ้ ก็จะช่วยจัดของนะคะ ลูกสะใภ้ย่าแม็กกับลูกชายย่าแม็กทำอาหารเก่ง พูดได้ว่าเก่งค่ะ แล้วก็ทำอร่อย ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีนะคะ เป็นอีกหนึ่งอาชีพ หลักๆย่าแม็กตั้งใจนะคะว่า ขายก๋วยเตี๋ยว ให้คนรู้จัก บางคนเพิ่นบ่ได้ฟังวิทยุนะคะพี่น้องเพิ่นก็บ่รู้จักว่า ย่าแม็กเฮ็ดอีหยังเนาะ พอดีย่าแม็กมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว เพิ่นก็ได้รู้ว่าอ๋อมีสถานีวิทยุ มีดีเจดีแม็กทำงาน เนี่ยก็คือเริ่มละเริ่มเริ่มได้กำไรแล้วค่ะพี่น้องเริ่มมีความสุขแล้วนะคะ เริ่มมีความสุขที่ว่าคนเริ่มรู้จัก คนเดินเข้ามาในบ้าน เดินมาที่สถานี แล้วสิ่งที่ย่าแม็กจะทำต่อไปก็คือการต่อยอดการขาย ต่อยอดการขายด้วยการขาย ผลิตภัณฑ์ของย่าแม็กนะคะ อันนี้ย่าแม็กมาเล่าให้พี่น้องฟังคร่าวๆนะคะแล้วก็ เอาบรรยากาศนะคะเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะว่าการจัดร้านอาจจะเป็นแบบเล็กๆบ้านๆ ธรรมดานะคะ แต่อนาคต จะเป็นไปจังใดนะคะ ก็โปรดติดตามตอนต่อไป <laughs> ก็คิดว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ มะม่วงกำลังจะออกลูก กำลังใหญ่จ้ะพี่น้อง เนี่ย ก็จะได้กินแล้ว มุม ที่อยู่เนี่ย บ่ได้บ่ได้อ่า บ่ได้เปิดพัดลมเลยจ้ะพี่น้องอากาศเย็นสบายมากนะคะแล้วก็ร่มรื่นนะคะในช่วง ช่วงเช้าช่วงแลงนะคะร่มรื่นมาก ก็สมใจที่ยายแม็กตั้งใจที่จะให้ออกมาเป็นแบบนี้ ตั้งแต่เริ่มต้นที่ เขามาอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นทุ่งนาเป็นสวนเป็นป่ารกมากนะคะ แต่ตอนเนี้ย เป็น ที่พี่น้องเห็นนะคะก็คือ ความภูมิใจความสุข ที่ได้เฮ็ดนะคะพี่น้องจ๋าก็ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้รีวิว ร้านของยาแม็กนะคะ ช่วงนี้เพิ่งจะทำเสร็จใหม่ๆนะคะ ช่วงที่พี่น้องเพิ่นเขามากินก็จะประมาณ สิบโมงนะคะถึงบ่ายสามโมงนะคะพี่น้องจ๋า เหลือจากหันก็จะเป็นออกเงียบแล้วก็เตรียมเก็บร้านเลยจ้ะพี่น้อง แต่ก็เมื่อวานก็การขายก็ดีจ้ะพี่น้องก็เริ่มรู้จักทยอยกันเข้ามาอุดหนุนจ้ะ อ่ะจังไดก็กราบขอบพระคุณค่ะพี่น้องจ๋าที่รับชมเนาะสำหรับคลิปทุกคลิปฝากด้วยนะคะ วันนี้ยาแม็กไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ